สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนครับ วันนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของหน่วยเศรษฐกิจนะครับ ในครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของหน่วยธุรกิจครัวเรือนนะครับ ซึ่ง ตัวหน่วยธุรกิจครัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตนะครับ ก็อาจจะมีการผลิตสินค้าและบริการออกมาบ้าง แต่ก็เป็นการผลิตแบบเล็กๆนะครับ จุดมุ่งหมายสูงสุดของหน่วยธุรกิจแบบครัวเรือนเนี่ยนะครับ ก็คือความพึงพอใจสูงสุด หรืออาจจะเป็นค่าตอบแทนจากปัจจัยการผลิตก็ได้ ส่วนหน่วยเศรษฐกิจอีกประเภทหนึ่งก็คือหน่วยธุรกิจนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีหน้าที่ในการผลิตสินค้าและบริการเป็นหลัก แต่ก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยปัจจัยการผลิตจากหน่วยครัวเรือนนะครับ ความต้องการของหน่วยธุรกิจเนี่ย คือต้องการกำไรสูงสุด สำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของหน่วยรัฐบาลครับ ไปดูกันครับว่าหน่วยรัฐบาลเนี่ยมีหน้าที่อะไรบ้างในหน่วยเศรษฐกิจครับ
สวัสดีครับทุกคน กระผม ในนามของคณะรัฐบาลนะครับ หน้าที่ของพวกเราก็คือ คอยดูแล ควบคุม ออกนโยบายต่างๆ เกี่ยวกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจครับ หน้าที่อีกอย่างของพวกเรานะครับ ก็คือควบคุมการใช้ทรัพยากร แล้วก็คอยแก้ไขปัญหาต่างๆครับ นอกจากนี้พวกเราก็ยังเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต แล้วก็เป็นผู้ผลิตบางอย่างด้วยนะครับ ก็พวกสาธารณูปโภคนะครับ ขณะเดียวกันก็เป็นผู้บริโภคด้วย เพราะพวกเราก็ต้องสั่งซื้อสิ่งของต่างๆ มาใช้ในการบริหารงานทำงานนั่นเองครับ โดยหน่วยรัฐบาลนะครับ ก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนอะไร ขอแค่เศรษฐกิจเจริญก้าวหน้าก็พอแล้วครับ กล่าวโดยสรุปนะคะ หน่วยเศรษฐกิจก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง หน่วยครัวเรือน จะเป็นทั้งเจ้าของปัจจัยการผลิต และเป็นผู้บริโภคในคราวเดียวกัน เป้าหมายในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็คือ ความพึงพอใจสูงสุด สอง หน่วยธุรกิจ จะนำปัจจัยการผลิตมาผลิตเป็นสินค้าและบริการ แล้วจัดจำหน่ายให้กับผู้บริโภค เป้าหมายก็คือกำไรสูงสุด และ สาม หน่วยรัฐบาล จะเป็นทั้งเจ้าของปัจจัยการผลิต เป็นผู้ผลิต และเป็นผู้บริโภคด้วย โดยหน่วยรัฐบาลจะคอยควบคุมกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ควบคุมทรัพยากรของระบบ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ นอกจากความเจริญความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจของประเทศ
นักเรียนคงจะเห็นแล้วนะครับว่าหน่วยรัฐบาลเนี่ยนะครับมีหน้าที่สำคัญในหน่วยเศรษฐกิจก็คือ เป็นการควบคุมและออกนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนะครับรวมถึง เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต และผลิตสินค้าและบริการบางประเภทด้วยโดยเฉพาะสินค้าและบริการประเภทสาธารณูปโภคคำว่าสาธารณูปโภคก็คือเป็นการบริการสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าน้ำประปาหรือการขนส่งมวลชนเป็นต้นนะครับ ความต้องการของหน่วยรัฐบาลเนี่ยก็คือ เป็นการบริการให้สาธารณะเนี่ยพึงพอใจนะครับหรือสาธารณะได้รับประโยชน์ครับ วันนี้ครูต้องลาพวกเราไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ